สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ OKMD Talk คุยกับคนสร้างความรู้นะครับ กับผมโตมร สุขปรีชานะครับ วันนี้เนี่ยข้างหลังของผมเป็นตัวแมสคอตที่ชื่อว่าน้อง Power นะครับ พอพูดคำว่า power หรือพลังงานเนี่ยก็แสดงว่าที่นี่จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นะครับ นอกจากศูนย์การเรียนรู้ของ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับที่บางกรวยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมา พาคุณผู้ชมนะครับไปเรียนรู้ไปสนทนาไปเยี่ยมชมนะครับตัวศูนย์การเรียนรู้ ซึ่งจะทำให้เราได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องการผลิตพลังงานนะครับ ประวัติศาสตร์ของพลังงาน ไปจนกระทั่งถึงเรื่องราวในอนาคตนะครับ ถ้าหากว่าอยากจะทำความรู้จักกับพลังงานในแง่ลึกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับ น้อง Power จะพาเราไปทำความรู้จักกับเรื่องพลังงานกันครับ สวัสดีครับ คุณณัฐสิทธิ์ขออนุญาตเรียกคุณเจมส์ใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับผม ได้ครับยินดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้ของกฟผ.
กฟผ.สำนักงานกลางครับผมครับผม
สำนักงานกลางใช่ไหมครับ
ที่บอกสำนักงานกลางเนื่องจากว่าศูนย์การเรียนรู้ของเราเนี่ยมีทั้งหมด8แห่งทั่วประเทศเลย
อ๋อครับ
นะครับผมที่นี่จะเป็นสำนักงานกลาง
ที่นี่ใหญ่ที่สุดไหมครับ
ที่ ไม่ได้ใหญ่ที่สุดครับแต่ก็คือแต่ละที่เนี่ยมันจะมีการนำเสนอของแต่ละเรื่องที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นที่ลำตะคองเนี่ยเขาจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องกังหันลม
อ่า
นะครับที่ทับสแกเนี่ยเขาจะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับแผ่นโซลาร์เซลล์
อ่า
นะครับประมาณนี้ครับ
ครับ ส่วนที่นี่นี่นำเสนอทุกเรื่องเลยไหมครับ
เป็นภาพรวมครับในการจัดหาเชื้อเพลิงหลักๆทั้งทางประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก
เป็นเหมือนกับศูนย์กลางความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ ใช่ครับผม
การไฟฟ้าทั้งหลาย เรื่องพลังงานทั้งหลายในประเทศไทย
ครับ พลังงานใช่ครับ
นะครับอยากให้คุณเจมส์ช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปหรือว่าประวัติความเป็นมาของศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ให้ฟังหน่อยครับ
ครับผมก็ปกติแล้วศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับก็คือจัดตั้งมาเพื่อแบ่งปันองค์ความรู้ทางด้านพลังงานไฟฟ้าสู่สังคมนะครับก็คือจะให้ทางผู้ชมทั่วไปเนี่ยจะทราบถึงเรื่องไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรานะครับแต่ว่าแต่ละท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจถึงเรื่องไฟฟ้าความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าหรือการคำนึงถึงว่าการที่ใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดยังไงนะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการรวบรวมองค์ความรู้เรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้า
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ล้วนๆเลยที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ5ปีครับ
ประมาณ5ปีจริงๆ ถ้าคนทั่วไปผ่านไปผ่านมา จะแอบเรียกที่แถวๆนี้แบบผมเนี่ยโรงไฟฟ้าบางกรวยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อครับผมครับผม
อยากให้คุณเจมส์เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของตัวโรงไฟฟ้านะครับว่าอย่างบางกรวยเนี่ยมันสร้างขึ้นมานานแล้วใช่ไหมครับแค่ไหนยังไงอะไรยังไง
ครับ อ๋อจริงๆแล้วตั้งแต่เริ่มต้นเลยในการไฟฟ้าเนี่ยเป็นการไฟฟ้ายันฮีแต่ก่อนเนี่ยก็ลงคำว่ายันฮีเนี่ยจะเป็นในเขื่อนยันฮีซึ่งตอนนี้เขื่อนยันฮีเนี่ยถูกเปลี่ยนมาเป็นเขื่อนภูมิพล
ครับ ภูมิพลฮะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มาเป็นโรงไฟฟ้าที่นี่ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับ
แล้วที่นี่เป็นเหมือนสำนักงานใหญ่ไหมครับตอน
สำนักงานใหญ่สำนักงานใหญ่ๆอยู่ข้างในครับ
อยู่ข้างใน
ใช่ครับจะห่าง
แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานใหญ่ด้วยใช่ไหม
ครับใช่ครับส่วนหนึ่งใช่ครับ
แล้วในพื้นที่ของศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ส่วนกลางที่ว่าเนี่ยครับจริงๆเราผมเห็นว่าเขียนว่า
ครับผม
EGAT
EGAT ครับ
Learning Center ใช่ไหมครับใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นเลยมีป้ายเลย
ใช่ครับ ครับ
ใน EGAT Learning Center เนี่ยครับมีแบ่งพื้นที่โดยภาพใหญ่ๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ มีพื้นที่อะไรบ้างมีโซนต่างๆเนี่ยสำหรับคนที่จะมาเรียนรู้เนี่ยยังไงบ้าง
อ๋อ อ๋อครับครับผมก็ทาง EGAT Learning Center เนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดอยู่7โซนนิทรรศการ
ครับ
ถาวรนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับตั้งแต่เริ่มจากจุดโซนที่1จะอยู่บริเวณชั้นที่2 นะครับแล้วก็โซนที่2
ครับ ครับ
3 4จะอยู่บริเวณชั้นที่4 นะครับ5
ครับ
6 7จะอยู่บริเวณชั้นที่3ครับ
อ๋อมีหลายชั้นด้วยนะ
มีหลายชั้นใช่ครับมีทั้งหมด 4ชั้นครับ
แยกกัน ครับผมเข้าใจว่ามีความ พยายามทำให้เป็นคล้ายๆ Interaction Learning Center ด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับผมใช่ครับถูกต้องครับ
แปลว่าคนที่มาเรียนรู้ที่นี่นี่
ได้ความสนุกได้ความสนุกเพลิดเพลินกลับไปด้วยครับ
สนุกแน่นอน นะครับ ครับซึ่งเดี๋ยวคุณเจมส์จะพาเราไปเจาะลึก
ครับ
ทีละโซนทีละโซนเลย
ครับใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้เหมือนเราอยู่ที่โซน
ที่ 1ใช่ครับผมโซนที่1
แรกเลยใช่ไหมครับโซนต้อนรับมันต้องทำอะไรบ้างครับเพราะว่า
ใช่ครับ ก็คือโซนที่1เนี่ยเขาชื่อว่าโซนจุดประกายนะครับซึ่งโซนจุดประกายเนี่ยตอนที่ผู้ชมเข้ามาปุ๊บผู้ชมจะได้รับบัตรนี้เรียกว่าบัตร RFID card
เข้ามาเป็น จุดประกาย อ่า ครับ
ซึ่งบัตรนี้เนี่ย จะสามารถลงทะเบียนแปลงร่างเป็นตัวอวตารที่เห็นได้
แปลงร่างเลย
นะครับแปลงร่างเป็นตัวอวตารนะครับแล้วก็
สมครับ
สามารถเล่นเกมในแต่ละโซนได้นะครับแล้วก็รับข้อมูลส่งผ่านอีเมลนะครับผม
อ่า อ๋อคือการเป็นร่างอวตารเนี่ยไม่ได้เป็นแค่แบบโอ้ยสนุกสนุกเฉยๆแต่ว่ามันเหมือนเป็นการ
ครับ
register ว่าเราเป็นใครในระบบแล้วก็
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
สามารถเลือกความรู้ต่างๆมาไว้ในตัวเราได้อะไร
ใช่ครับผมซึ่งการเลือกตัวอวตารแต่ละตัวเนี่ยจะบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยใจคนใจคอที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อมันมีอะไรบ้างครับ
นะครับผม ลองดูไหมครับโอเคครับ
ลองดูครับ
ก็ตอนแรกคือนำบัตรนี้นะครับมาสแกนที่บัตร
สแกนก่อน
สแกนปุ๊บก็จะให้เลือกภาษานะครับแล้วก็กดภาษาไทยนะครับ เราจะเลือกตัวอวตารต่างๆที่เลือกชอบตัวไหน ลอง โอเคพอเลือกเสร็จแล้วปุ๊บเราจะให้ถ่ายภาพนะครับ มานะครับยกขึ้นนะครับโอเคครับกล้องด้านบนนะครับ 1 2 3
นี่เราอยู่ในห้องอะไรครับ
เป็นนิทรรศการหมุนเวียนครับเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่9นะครับผมก็คือห้องนี้จะให้รู้ว่าในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยท่านได้ทำอะไรกับประชาชนบ้างนะครับแล้วก็ทำอะไรให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบ้างนะครับอย่างเช่นการสร้างเขื่อนแต่ละเขื่อนเนี่ยครับ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ก็จะเป็นนโยบายของท่านครับ
ก็คือเป็นเรื่องของพลังงานที่ท่านได้ทรงสร้างไว้ให้กับสังคมไทยอะไรแบบนั้นใช่ไหมจะสังเกตเห็นว่า
ครับผมครับ ใช่ครับ
แต่ละส่วนเนี่ยจะใช้คำว่า the light of
ใช่ครับจะเป็นแสง
แสงแห่งอะไรต่างๆ
จริยภาพแสงแห่งความทรงจำอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งก็สื่อย้อนกลับไปถึงพระองค์ท่าน
ครับ
ครับแล้วนิทรรศการหมุนเวียนเนี่ยมีนิทรรศการเดียวหรือว่ามีหลายอัน
จะมีนิทรรศการหนึ่งที่อยู่ด้านนอกก็จะเป็นนิทรรศการพระปกเกล้านะครับในหลวงรัชกาลที่7ครับ
ครับ อ๋อพระปกเกล้าท่านก็ทรงเกี่ยวข้องกับเรื่องพลังงานด้วย
เกี่ยวข้องครับผมเพราะว่า ในสมัย รัชกาลที่7เนี่ยเรามีการก่อตั้งโรงไฟฟ้าสามเสน
ครับ
ตอนสมัยรัชกาลที่7ขึ้นมานะครับจริงๆแล้วโรงไฟฟ้าสามเสนเนี่ยเราก่อตั้งตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6จะมาสิ้นสุดในรัชกาลที่7พระปกเกล้าครับ
อันนี้เราอยู่ตรงไหนครับ
ตอนนี้เราขึ้นมาชั้น4นะครับเป็นโซนที่2 ชื่อว่าจากแสงแรกสู่แสงนิรันดร์ซึ่งโซนที่2เนี่ยจะเป็นการดูหนังภาพยนตร์เป็นจอภาพยนตร์ขนาดใหญ่
ครับ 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 อ่า
นะครับผมก็หนังภาพยนตร์เนี่ยที่จะฉายก็จะเป็นหนังการ์ตูนแอนิเมชัน
ครับ
นะครับซึ่งจะเกี่ยวกับตัว Happy Power ซึ่งเป็นมาสคอตประจำศูนย์การเรียนรู้ของเรา
Happy Power
Happy กับ Power
จะเป็นมาสคอตอยู่สองตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่ง Power เนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของการผลิตไฟฟ้า
ครับ
ส่วน Happy เนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของความสุขนะครับซึ่ง2ตัวนี้อยู่รวมกันก็จะเป็นสโลแกนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็คือการผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
อ่า
ครับผมครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมภาพยนตร์กันเลยดีไหม
ได้ครับเรียนเชิญครับ
แล้วตัวเนื้อหาของภาพยนตร์จากแสงแรกสู่แสงนิรันดร์ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมครับ ก็จะเป็นการเล่าเรื่องของตัวมัสคอตนะครับที่ผมบอกไปก็คือตัว Happy และ Power นะครับก็คือเขาจะให้ตระหนักถึงการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างประหยัดนะครับเพราะว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถหมดสิ้นไปได้
อ่า ครับ อ่า
นะครับผมถ้าเราใช้อย่างไม่ประหยัด
คำว่าแสงนิรันดร์เนี่ย
ครับ
มันมีนัยยะไปถึงเรื่องของ sustainability ด้วยนะคือทำให้มันเรามีแสงอยู่ไปได้เรื่อยๆอะไรแบบ
แสงต่อไปเรื่อยๆถูกต้องครับผมทำยังไงก็ได้ให้ ไปถึงชั่วลูกชั่วหลานนะครับผม
นี้เราอยู่กันในโซน3ใช่ไหมครับโซนนี้มีคอนเซปต์ยังไงครับ
ครับผม ครับผมโคนที่3นะครับชื่อว่าคืนสู่สมดุลหรือว่า rebalance นะครับครับที่ว่า
Rebalance
rebalance เนี่ยก็คือว่าทำตอบในอนาคตเนี่ยมนุษย์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยจะต้องอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลได้นะครับอย่างเช่นต้นไม้ต้นนี้นะครับ
อืม ครับ
ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยจะฝังเทคโนโลยีหนึ่งเข้าไปชื่อว่าแผ่น Piezoelectricity นะครับแผ่น
Piezo Electricity ครับ
ครับผมแผ่นนี้แผ่นที่มันแวบๆๆอยู่เนี่ยครับเขาจะเปลี่ยนจากพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับพลังงานกลก็คือจะเกิดจากการ
มันคือมัน
แรงสั่นสะเทือนหรือการกระทำของมนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นการทุบตีหรือเป็นการขึ้นไปเหยียบย่ำนะครับ
ครับ ครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปกระโดดโลดเต้นบนนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ครับผม ก็จะเกิดพลังงานสะสมพลังงานขึ้นมาพอต้นไม้ต้นนี้สะสมพลังงาน แล้วนะครับต้นไม้ต้นนี้ก็จะมีเสียงเพลงขึ้นมา
อ่า
ครับผมซึ่งจริงๆแล้วประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้จริงแล้วนะครับ
ครับ
ก็เขาจะไปฝังไว้อยู่ใต้ บริเวณสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับเนื่องจากคนในญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้รถไฟฟ้าใต้ดินค่อนข้างเยอะมากนะครับ
ครับ เดินกันเยอะ อ๋อเขาก็เก็บไอ้แรงสั่นสะเทือนพวกนั้นไปสร้างเป็นพลังงาน
เขาไปฝังไว้อยู่ใต้ถนนใต้พื้นที่สถานีรถไฟฟ้าครับคนเดินไปเดินมานะครับก็สามารถนำกระแสไฟเนี่ยไปเปิดปิดประตูบานเลื่อนอัตโนมัติได้
อ๋อ
นะครับหรือประเทศบราซิลนะครับก็นำเทคโนโลยีเนี่ยไปฝังไว้อยู่ใต้สนามฟุตบอลนะครับคนที่เตะฟุตบอลก็สามารถนำพลังงานนั้นนะมาทำแสงสว่างให้กับ สนามฟุตบอลนั้นได้ครับ
เพราะฉะนั้น concept rebalance ก็คือหาวิธีการในการที่จะนำคือไม่ให้พลังงานมันสูญเปล่าไป
ใช่ถูกต้องครับผม
งั้นเดี๋ยวเราลองไปทดลองผลิตพลังงานกันดูนะ
ได้ครับลองดูเลยครับ
มันคือกระโดดขึ้นไปบนนี้เลยนะครับ
ครับคือไปเหยียบ
เหยียบเลยนะครับ
คือไปเหยียบครับก็สามารถเหยียบเดินไปเดินมาเหยียบ
ต้องเหยียบหลายๆครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับก็เหมือนเราเดินเรื่อยๆครับ
อ๋อเพราะว่าหนึ่งทีมันก็อาจจะได้นิดหน่อยแล้วค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆจริงๆอย่างนี้ต้อง
ครับ สะสมไปเรื่อยๆใช่ครับ นี่ครับเริ่มแล้วครับเริ่มใกล้แล้วครับเพราะว่า ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับโอเคเรียบร้อยครับต้นไม้ก็จะมีเสียงเพลง
อ๋อฮะ
นะครับ
เหนื่อยอยู่นะเหนื่อยอยู่เหมือนกัน
เนี่ย ครับ
แต่ว่าเราก็ได้ช่วยสร้างพลังงานขึ้นมาเล็กน้อย
ใช่ครับซึ่งถ้าเกิดว่าผลิตกันหลายๆคนเนี่ยก็จะได้พลังงานที่เร็วขึ้นนะครับ
จริงๆห้องนี้นอกจากเรื่องของพลังงานที่เปลี่ยนพลังงานกลไปเป็นพลังงานแล้วเนี่ยครับ
ครับ
เห็นว่ายังมีเรื่องอื่นๆเรื่องของอาคารอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมครับผมก็จะมีอันนี้ห้องนี้จะมีเกมให้ร่วมเล่นอีก2เกมนะครับเกมด้านนี้จะเป็นเกมเรียกว่าเกม
อ๋อ
Smart House ในการสร้างบ้านอัจฉริยะ
ครับ ครับ
ด้านนี้จะเป็นเกม Smart City ในการสร้างเมืองอัจฉริยะ
อ๋อ
นะครับผมซึ่งในการสร้างบ้านอัจฉริยะเนี่ยเราจะต้องอาศัยปัจจัย 3 อ นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่ออนาคตอุปนิสัยแล้วก็อาคารเพื่ออนาคตนะครับผมซึ่งเราจะต้องเอานำหลัก
ครับ อืม
3 อ เนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านเราให้มากที่สุด
ครับ
นะครับใครสามารถนำหลัก 3 อ เข้ามาอยู่ในบ้านมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะครับ
อืม ก็คือเริ่มจากผลิตพลังงานไปดูว่าบ้านที่ประหยัดพลังงานบ้านอัจฉริยะทำยังไง
บ้าน ใช่ครับบ้านอัจฉริยะใช่ครับแล้วก็เมือง
แล้วก็ไปถึงเมืองด้วย
ใช่ถูกต้องครับ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในโซน3อยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมซึ่ง
แต่ตอนนี้เป็นเรื่องของอาคาร
อาคารสีเขียวครับจะเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของศูนย์การเรียนรู้กฟผ.สำนักงานกลางนะครับก็จะเป็นเราได้รับรางวัลอาคารเขียวแห่งการเรียนรู้นะครับ
ครับ ครับ อ่า
ก็คือเป็นรางวัล LEED ระดับแพลตินัมของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมซึ่งรางวัล
ครับ ครับ
LEED เนี่ยเขาจะกำหนดอยู่ที่ 5 หมวดหมู่หลักๆตามดังนี้นะครับก็จะมีความยั่งยืนของ
ครับ ครับ
ที่ตั้งโครงการนะครับการอนุรักษ์น้ำพลังงานและ
ที่ตั้ง
บรรยากาศนะครับผมเรื่องวัสดุในการก่อสร้างแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมในอาคารครับผม
ก็คือดูทุกเรื่องเลย
ใช่ครับถูกต้องครับ
ว่า ทำออกมาแล้วอนุรักษ์พลังงานยังไงบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยผมนอกจาก ที่บอกเรื่องหลักเกณฑ์ของ LEED แล้วเนี่ยครับ
ครับ
ยังมีต้นไม้ที่ปลูกไว้อันนี้คือยังไงครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับก็จะเป็นการจำลองการปลูกต้นไม้ในอาคารนะครับซึ่งปกติแล้วต้นไม้เนี่ยจะต้องการแสงแดดในการเจริญเติบโตนะครับผมเราใช้หลอดไฟ
ครับ
LED ในการจำลองแทนแสงแดดนะครับในอาคารเพราะว่าในอาคารเนี่ยมันไม่มีแสงแดดส่องผ่านเข้ามานะครับผมซึ่งหลอดไฟแต่ละหลอดไฟเนี่ยก็จะให้ประโยชน์กับพืชที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นแสงแรกเลยจะเป็นแสง
อ่า
warm light
ครับ
อันนี้ครับก็จะตั้งแต่เมล็ดต้นกล้า
เหมือนแสงขาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะครับพอเสร็จแล้วพืชเจริญเติบโตปุ๊บก็จะให้แสงสีน้ำเงินจะช่วยเร่งเรื่องดอกเรื่องใบ
อ่า ครับ
นะครับผมแสงต่อไปก็จะเป็นแสงสีแดงอันนี้ก็จะเป็นเร่งเรื่องพืชเรื่องผล
ครับ อ๋อ
นะครับผมสามแสงรวมกันเป็นแสงสีชมพูหรือเขาเรียกว่าแสง
อ๋อ
full spectrum เป็นการจำลองของแสงพระอาทิตย์
อ๋อ ครับ
นะครับผมจริงๆแล้วพืชเดี๋ยวต้องการแค่แสงเนี้ยแสงเดียวแต่ว่าเราจำแนกว่าแสง
อ๋อ
full spectrum เนี่ยมีกี่สีแต่ละสีมีประโยชน์อะไรกับพืชบ้าง
อ่า ครับ
นะครับ
ก็เลยได้เรียนรู้เรื่องสเปกตรัมของแสงไปด้วยในตัว
ถูกต้องครับผมครับ
แล้วตรงนี้เนี่ยผมบอกไปก็ยังเห็นเป็นพื้นที่สวนใช่ไหมครับ
สวนดาดฟ้า ใช่ครับเป็นสวนดาดฟ้าจะเป็นอีก 15% ของสวนดาดฟ้าที่เป็นข้อกำหนดหนึ่งของรางวัล LEED Platinum ครับ
ครับซึ่งอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยบรรยากาศดีมาก
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ครับ
ครับ อันนี้โซนที่4แล้วใช่ไหมครับโซนนี้มีการเล่าเรื่องยังไงบ้างครับ
ครับผมครับ ใช่ครับโซนที่4นะครับชื่อว่าสายแห่งความภูมิใจนะครับก็จะเป็นการเล่าเรื่องผ่านจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ทางด้านหน้านะครับผมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนไปถึงปลายน้ำนะครับอันนี้จะเป็นการเล่าเรื่องนอกจากภารกิจหลักของเราก็คือการผลิตไฟฟ้าแล้วนะครับยังมีการช่วยเหลือชุมชน
ครับ ครับ
นะครับผม
ดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลชีวิต
ใช่ครับผมอย่างเช่นต้นน้ำเนี่ยก็ตั้งแต่การ ปลูกฝายสร้างฝายนะครับปลูกป่า
ครับ
นะครับจนไปถึงกลางน้ำก็จะช่วยเหลือทางเกษตรกรคืนช้างสู่ป่า
ครับ
นะครับ
แล้วพอมาถึงปลายน้ำแล้วเนี่ยมีไฮไลท์
ครับผมใช่ครับพอหลังจากปลายน้ำเสร็จแล้วปุ๊บ ม่านก็จะถูกเปิดออกให้เห็นถึงวิวแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ครับ ว่านี่คือปลายน้ำจริงๆอยู่ตรงนี้เองแล้วเราเห็นเสาไฟฟ้าด้วยเสาไฟฟ้าแรงสูงด้วย
ครับใช่ครับ ใช่ครับ สายฟ้าแรงสูงต้นนี้ก็คือ230กิโลโวลต์ 230,000 โวลต์นะครับส่งไฟให้ทางแจ้งวัฒนะแล้วก็ฝั่งลาดพร้าวโดยเฉพาะครับผม
มาจากโรงไฟฟ้าที่บางกรวยเลย
โรงไฟฟ้าพระนครเหนือครับ
โซน5นี่เห็นว่าเป็นโซนที่ใหญ่
ใช่ครับ
ใหญ่ใหญ่ที่สุดเลยไหมครับ
ใหญ่ที่สุดเลยครับผม
มันมีเนื้อหาอะไรบ้างครับ
ใช่ครับก็คือถ้าเกิดเข้าโซน5มาเนี่ยในหาแรกเลยก็จะเป็นเรียกว่าผนังไทม์ไลน์นะครับจะเป็นการเล่าเรื่องแต่ละปีพศนะครับตั้งแต่ไล่ตั้งแต่อดีตจนถึงอนาคตเลยนะครับผมเสร็จแล้วก็จะเป็นในส่วนของเครื่อง
ครับ
generator เครื่องผลิตไฟฟ้านะครับก็จะมีแผ่นเอ็กซเรย์ให้รู้ว่าข้างในเครื่อง generator นั้นนะมีหลักการทำงานอย่างไรนะครับแล้วก็รวมถึงโรงไฟฟ้าเป็นโรงครูเขาเรียกว่าโรงไฟฟ้าพระนครเหนือ
โรงครู
เป็นโรงครูครับผมก็จะเป็นหัวใจหลักสำคัญของชาวกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผม แล้วก็เสร็จแล้วก็จะเป็นโรงไฟฟ้าประเภทต่างๆนะครับหรือว่าเรารู้ว่าที่ประเทศไทยนั้นนะเรามีโรงไฟฟ้ากี่ประเภทบ้างแต่ละประเภทเนี่ยมีหลักการทำงานอย่างไร
อืมอืม
นะครับ ในโซนต่อมาปุ๊บก็จะเป็นในส่วนของโรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาดนะครับผมก็คือตอนนี้เราจัดการให้โรงไฟฟ้าถ่านหินน่ะให้เป็นเทคโนโลยีที่สะอาดแล้ว
อืม
นะครับผม
ครับ
ต่อมาก็คือจะเป็นสายเคเบิลใต้น้ำ
อ่า
นะครับผมก็คือเป็นสายเคเบิลที่เรา ส่งไฟให้กับเกาะสมุย
ครับ
นะครับผมให้เกาะสมุยเนี่ยนะมีไฟฟ้าใช้นะครับ
อ่าอ่า
สายเคเบิลเนี่ยจะ มีกระแสไฟอยู่ที่230กิโลโวลต์
ครับ
นะครับผม
ครับ จริงๆไกลเหมือนกันนะครับจากฝั่งไปถึงสมุยเนี่ยโห
ครับ
ต้องลากสายกันยาว
ใช่ครับ ระยะทางที่ลากสายเคเบิลเนี่ยจะประมาณ50กิโลเมตรครับ
50 กิโลเมตร
ใช่ครับแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนของ ปะการังเทียมที่ผลิตจากเถ้าลอยนะครับเถ้าลอยก็คือจากโรงไฟฟ้าถ่านหินที่เราเผาไหม้ถ่านหินก็จะมีเศษขี้เถ้านะครับเรานำเถ้าลอยเนี่ยมาผสมกับซีเมนต์นะครับทำเป็นปะการังเทียมให้สัตว์น้ำมีที่อยู่อาศัยครับ
อ่า ครับ แล้วก็ไปทิ้งทิ้งตามจุดที่เหมาะสม
ใช่ครับใช่ครับทะเลอันดามันครับ
ครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับ
ครับผมอันนี้จะเป็นศูนย์ NCC นะครับผมก็จะเป็นไฮไลท์หนึ่งของทางโซนที่6นะครับผมซึ่งศูนย์ NCC หรือศูนย์ควบคุมกำลังผลิตไฟฟ้าเนี่ยเขาจะดูแลควบคุมนะครับให้กำลังไฟ ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยครับมีไฟใช้อย่างเพียงพอนะครับสังเกตง่ายๆเลยทางประเทศกรุงเทพนะครับการความต้องการในการใช้ไฟค่อนข้างสูงกับการผลิตเยอะมากนะครับผมศูนย์
ครับ ฮะ ครับ
NCC หน้าที่ของเขาก็คือเป็นการโยกไฟจาก ภูมิภาคใกล้เคียง
อืม
นะครับอย่างเช่นทางภาคเหนือนะครับความต้องการใช้ไฟเนี่ยน้อยกว่ากำลังผลิตนะครับเขาก็จะโยกไปทางภาคกลาง
อืม
และส่งมาที่กรุงเทพต่อมานะครับผมซึ่งทางภูมิภาคที่ใช้ไฟเยอะๆก็จะทางกรุงเทพแล้วก็ทางภาคใต้ ส่วนที่7นะครับชื่อว่าแสงนิรันดร์นะครับผมก็จะมีปรากฏดาวเกิดขึ้นมา
ครับ อ๋อ
ดาวเนี่ยก็คือจะบ่งบอกว่าเราร่วมเล่นกิจกรรมมากน้อยขนาดไหนกันในศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีแสงแต่ละแสงปรากฏขึ้นมาทั้ง7แสงพอ7แสงรวมตัวกันปุ๊บก็จะเป็นแสงสีขาวตัวอวตารที่เราลงทะเบียนกันตอนแรกก็จะปรากฏขึ้นบริเวณกำแพง
ถ้าเกิดคนทั่วไปอยากจะมาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ของกฟผ.ครับ
ครับผม
สามารถมาได้ยังไงบ้างครับ
ได้ครับยินดีมากเลยครับก็คือศูนย์กฟผ.แห่งนี้นะครับก็จะเปิดทุกวันยกเว้นแค่วันจันทร์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับที่นี่สามารถเข้ามาชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
อ่า ครับ
นะครับผม
การเดินทางมายังไง
ครับผมก็สามารถมาได้ทั้งเรือนะครับจะเป็นท่าเรือพระราม7นะครับผมก็จะเป็นป้ายรถเมล์ก็อยู่ใกล้ๆนี้เองนะครับหรือถ้าเกิดรถไฟฟ้าก็จะเป็นรถไฟฟ้าสถานีบางอ้อครับ
อ๋อ ครับ บางอ้อแล้วก็ต่อรถมานิดเดียว
ครับ ใช่ครับผม
ครับแต่ว่าถ้าขับรถมาก็สะดวกมีที่จอดรถ
มีที่จอดรถ
ลอยเปิดทุกวันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย
ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับหยุดแค่2วันเท่านั้นก็คือวันจันทร์กับวันหยุดนะครับตฤกษ์นะครับผม
อ่า แล้วก็ภายในก็จะได้เรียนรู้หลากหลายเรื่องราวแล้วก็เป็นวิธีการสมัยใหม่ด้วยเป็นวิธีการที่
ใช่ครับ
interactive ด้วยนะครับ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็น7โซนที่เราชมมาทั้งหมดนะครับจริงๆนอกจาก7โซนที่การถาวรแล้วครับเรายังมีโซนทางด้านนอกไม่ว่าจะเป็นบ้านรักพลังงาน
อ่า
EV Station นะครับรวมถึงบ่อบำบัดน้ำนะครับที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วย
อืม เพราะฉะนั้นก็จะได้เรียนรู้ตั้งแต่ประวัติศาสตร์เรื่องของโรงงานไฟฟ้าการผลิตไฟฟ้าจนกระทั่งถึงปัจจุบันแล้วก็ไปถึงอนาคตด้วย
ครับผมครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเจมส์มากนะครับที่มาให้ความรู้กับเราครับ
ยินดีมากครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ และทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของ EGAT Learning Center นะครับศูนย์การเรียนรู้ของกฟผ.ที่ บางกรวยนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางแล้วก็เป็นหน่วยงานที่คอยควบคุมดูแลเรื่องราวของการใช้ไฟฟ้าการผลิตพลังงานเนี่ยของทั้งประเทศนะครับโดยที่วันนี้เนี่ยเราได้รับความรู้จากคุณ ณัฐสิทธิ์กนสูตรนะครับหรือคุณเจมส์มาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เราฟังนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะมาเยี่ยมชม EGAT Learning Center เนี่ยก็สามารถเดินทางมาได้นะครับทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะครับ สำหรับ OKMD Talk คุยกับคนสร้างความรู้กับผมโตมัสสุปรีชานะครับในตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าหากว่าอยากจะติดตามความเคลื่อนไหวของ OKMD Talk เนี่ยสามารถติดตามได้ทาง Facebook ของ OKMD ครับสำหรับในตอนนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ